รองเท้าฟุตซอลแตกหักออกเงี้ย เราใช้น้ำยา ตัวนี้ ในกรณีที่เราต้องการ ให้มันแน่นโดยที่การแบบว่าหนึบโดยที่แบบ ไม่ต้องเย็บเลยก็ได้นะ วันนี้นี่มันเป็นเทคนิคที่เราคิดค้นโดยที่ว่าให้มันหนึบโดยไม่ต้องเย็บแล้วก็ทนด้วย ก็ได้เหมือนกันอันนี้เป็นสูตรของบังเอง ประสบการณ์ที่เราคิดค้นมาหลายปี ที่เราจะแก้ปัญหายังไง โดยที่เราไม่ต้องไป เพราะรองเท้าพวกนี้เราต้องเข้าใจว่า เขาใช้กาว ในเฉพาะของเขาแล้วเขาเข้าไปอบในความร้อนเนี่ยมันก็ติดขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยแต่เราก็ต้องหาวิธีอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำยานะไม่ใช่กาวแต่ถ้าพื้นๆทั่วไปก็โอเค ก็ใช้น้ำยากัดลงกาวแล้วก็เย็บทั่วไปได้ แต่ในกรณีที่ บางคน ไม่อยากจะเย็บใช่ป่ะ